Deva's Natural คอมไทยระดับโลก
IT มีคำตอบ by Add In Devas สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ IT มีคำตอบกับ Add In Devas นะครับวันนี้อยู่กับผมแอดมินเบนนะครับเพื่อนๆเคยเจอปัญหาการสั่ง shutdown คอมพิวเตอร์แต่ว่าคอมไม่ดับกันใช่ไหมครับเป็นเพราะว่า Windows ของเรานั้นมีปัญหา เนื่องจากเราไปโหลดโปรแกรมแล้วมีไวรัสแฝงมานะฮะหรือว่ามี pop-up เด้งแล้วเราคลิกเข้าไปนะครับนั่นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Windows ของเรานั้นพังนะฮะวันนี้ผมมี trick ในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นกันง่ายๆใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูขั้นตอนกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 ด้วยวิธี run sfc/scan now เพื่อซ่อมแซมไฟล์ที่อาจเกิดความเสียหายได้ โดยทำตามขั้นตอนดังนี้ครับ โดยกดปุ่ม Start ขึ้นมา แล้วพิมพ์คำว่า sfc/scan now แล้วก็คลิกขวาแล้วเลือก Run as Administrator จากนั้นก็เข้าไปโหมด Command Prompt แล้วให้พิมพ์คำศัพท์ว่า sfc/scan now แล้วกดปุ่ม Enter นะฮะ จากนั้นเราก็รีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ขั้นตอนที่ 2 1 ให้กดปุ่ม Start นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า cmd.exe นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวาแล้วเลือก Run as Administrator นะฮะ หากมีการร้องขอรหัสผ่านก็ให้ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วจากนั้นก็เข้าไปที่หน้าต่าง Command Prompt นะครับ แล้วให้พิมพ์คำศัพท์ว่า chkdsk c:/f นะครับ แล้วจากนั้นก็กดปุ่ม Enter นะฮะ จากนั้นเราก็รีสตาร์ทเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ขั้นตอนที่ 3 โดยเข้าไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วจากนั้นก็เข้าไปที่ Control Panel แล้วเลือกหัวข้อ Power Option นะฮะ แล้วจากนั้นก็เข้าไปที่หัวข้อ Choose what the Power Button does นะครับ แล้วจากนั้นก็เข้าไปที่ Power Button Setting ว่าเป็น Shutdown หรือ Sleep นะครับ หากเป็น Sleep ให้เปลี่ยนเป็น Shutdown นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Save Change นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผม ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับการซ่อมแซม Windows ให้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับถ้าการไม่หนักจนเกินไป trick ที่เราคัดมาแนะนำในวันนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนครับผมหรือว่าใครลองทำแล้วก็กลับมาบอกต่อกันได้หรือว่าใครมีวิธีอื่นๆก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้นะฮะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรก็ให้กำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ IT มีคำตอบ by Add In Devas
Deva's Natural คอมไทยระดับโลก